ชุดคันตกหมึกคืนนี้นะครับ ผมใช้เป็นรอกเบอร์ 2005 นะครับ แล้วก็คันก็เป็นคัน UL นะครับ สั่งมาจาก TikTok ครับผม ความยาว 6 ฟุต 6 ฟุตเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจครับผม เอามาใช้ตกหมึกครับ ตกดีครับ ตกสนุกเหมือนกันครับผม คันเล็กๆ สั้นๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพงษาอีกแล้วนะครับผม พงษาพามาตกหมึกหลังดุสิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ เดี๋ยวขอประกอบคันเบ็ดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอประกอบคันเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ครับ ดูน้ำมันไม่ค่อยใสมาก แต่ว่าน้ำนิ่งครับผม ประกอบคันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ไม้แรกลงน้ำไปเลย น้ำดูไม่ค่อยใสครับ น้ำออกขุ่นๆ ครับ แต่ก็ขอให้มีตัวหน่อย <laughs> โดนครับผม โดนครับ <laughs> มีตัวครับผม โดนครับ เอ๊ะ เคียวคันตกหมึกดีๆ มาไม่ได้ตัวครับ แล้วเอาคัน UL คัน 6 ฟุตครับผมมาตก มีตัวเฉยครับผม ได้ตัวแล้วครับ เป็นชิคกาลี่ตัว 1.8 นะครับ เป็นสีส้มนะครับผม นี่ครับคันครับ คัน UL 6 ฟุต เอ้ย 6 ฟุตครับผม เป็นคันจีนนะครับผม 100 กว่าบาท ดีเกินคาดครับผม โอเค เดี๋ยวเราเก็บเลยดีกว่าครับ เก็บใส่ถุง ไซส์นี้เก็บกลับบ้านได้ครับ นี่ตัวแรกมาแล้ว โอเค เราดูตัวต่อไปครับผม ไม่รู้จะมีเยอะขนาดไหนครับ หรือว่าฟุก ตอนนี้มีฝนปรอยๆ ลงมาแล้วครับ ท้องฟ้าข้างบนครับผม เหมือนฝนจะตก <laughs> มีฝนปรอยลงมา โดนแล้วครับ โดนอีกตัวแล้วครับ โดนอีกตัวแล้วครับผม โอ้ สู้ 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 มาแล้ว มาอีกตัวแล้วครับ ฝนก็มาเลยครับ ฝนตกฝั่งพัทยาใต้มาครับ มาพัทยากลางแล้วครับ ขาวๆครับ ฝนน่าจะมาถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเก็บหมึกกันครับผม เป็นตัวที่ 3ครับผม โดนอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ไซส์ตึงมือขึ้นครับผม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ได้อีกตัว ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมครับผม นี่ก็เป็นชิคกาลี่นะครับผม ตัว 1.8 นะครับ สีส้ม มาอีกตัวแล้วครับ ฝนก็มาครับผม ฝนมาแล้วครับ ฝนขาวจั๊วะมาเลยครับผม น่าจะถึงตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่มันถึงหน้าถึงพัทยาเหนือแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ฝนตกครับ ตกแรงด้วยครับ โชคดีเรามีที่หลบฝนครับผม เป็นเต็นท์ หลังคาเต็นท์หลบฝนก่อนครับ ตกแรงมากครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราออกไปตกกันอีกครับผม น่าจะมีตัวอีกครับ เพราะว่าคลื่นไม่แรง ลมไม่มีครับผม ฝนใกล้หยุดแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปกันครับผม รอสักครู่ครับ โอเคครับ ฝนก็เอาไปปล่อยครับ น่าจะยืนสู้ฝนได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปตกกันอีกครับผม โดนครับ โดน โดน โดนแล้วครับ ตีลงไปไม้แรกเมื่อกี้โดนแล้วครับผม มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่กว่าเดิมครับผม โอ้โห ชิคกาลี่ 1.8 แล้วครับ โอ้โห ทำงานดีมากเลยครับ สีส้ม ก็โยสีส้มสีชมพูครับผม เป็นสีพื้นฐานที่แบบหมึกค่อนข้างจะจับง่ายครับผม แล้วก็ใช้แบบทุกสภาพน้ำได้ครับ น้ำขุ่น น้ำใส ตัวที่ 5 ครับ ตัวที่ 5 แล้วครับ เอาอีกครับ เอาอีก มีตัวแบบนี้ตกได้ทั้งคืนครับ หลังจากฝนมารอบสองครับ คลื่นแรงลมแรงครับ เดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งหน้าหาดก่อนครับผม เผื่อมีตัว เผื่อลมเบากว่านี้ครับ ไปครับผม กลับดีกว่าครับ ตอนนี้ย้ายมาหน้าชายหาดนะครับ อยู่ตรงประมาณซอย 3 ครับผม เดี๋ยวจะมีตัวหรือเปล่าครับหน้าหาด เดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็หน้าชายหาดน้ำขุ่นครับผม น้ำขุ่นแล้วก็ลมแรง กลับบ้านดีกว่าครับ ก็ผลงานวันนี้ 5 ตัวครับ หลังดุสิต เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกมาใหม่ครับ เดี๋ยวหาเวลาออกมาใหม่ครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ